เฮ้ยเธอ มีร้าน Robux ดีๆ แนะนำบ้างไหมอะ
นี่เลยร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้มไม่ว่าจะเป็นระบบกลุ่ม ID Pass และ VP Server ก็มีหมดเลยนะ และยังมีบริการกด game pass กับเพจ All Star และยังมีบริการรับฟาร์มอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
หูยโคตรคุ้ม อย่าลืมมาเติมกันด้วยนะเด็กๆ
อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมเล่นในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมใน map Two piece นะครับผมทุกคน และตอนนี้นะครับ Two piece ได้อัปเดตเข้ามานะครับทุกคนเนาะก็เป็นอัปเดตเล็กๆน้อยๆเนาะที่แบบว่าไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารอะไรขนาดนั้นนะครับไม่ได้เอาเพิ่มผลเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เข้ามานะครับทุกคนโอเคแล้วจะมีอะไรอัพเข้ามาบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับทุกคนนะก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนคลิปนี้นะผมขอ 1,000 ไลค์ทุกคนนะช่วยกดไลค์ถึง 1,000 ด้วยนะผมใครได้กดแล้วก็ไปรับชมคลิปเลยผมโอเคไปกันเลยโอเคครับทุกคนสำหรับอัปเดตนะครับผมมีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับในรอบนี้เนาะหนึ่งนะครับผมทุกคนแบบหลายๆคนเนี่ยอยากได้มากเลยนะครับอันนี้ก็คือเพิ่มเรือที่เกาะหิมะและเกาะทหารเรือครับทุกคนโอ้โห บอกเลยว่าโคตรแจ่มนะครับผม แบบโคตรแจ่มแต่แม่ชื่อแหม่มอันนี้ก็ไม่เอาอะหยอกเลยครับผม <laughs> โอเคทุกคนครับโคตรดีนะผมคือใครที่ติดเกาะนะครับผมเกาะน้ำแข็งเกาะหิมะแล้วเนี่ยก็จะสามารถแบบว่าไปเกาะอื่นได้แล้วอะครับน้องๆแล้วก็นะครับผมปรับสมดุลของ EXP Boss ให้สมดุลนะครับผมนะนะครับสมดุลเขาปรับแล้วนะผมไอเรื่องของ EXP Boss เนาะแล้วก็หมดอีเวนต์คูณ2นะครับผมนะแล้วก็ของเกิดไวหมดอีเวนต์แล้วครับตอนนี้เห็นไหมทุกคนสังเกตนะครับด้านบนเซิร์ฟนี้ไม่มีอะไรบอกว่าคูณอะไรเท่าไหร่แล้วนะครับผมคือหมดไปแล้วเนาะแล้วก็ปรับขนาดของปลาไหลนะครับผมเดี๋ยวมันคือเจ้าทะเลครับไม่ใช่ปลาไหลครับแอดเอาเฮ้ยแล้วก็ลบสคริปต์ที่อันตรายและทำให้เกม lag นะครับผมแล้วก็อาจจะช่วยนะครับผมในเรื่องของการสูญเสียข้อมูลต่างๆด้วยนะหรือว่าพวกเวลพวกอะไรนะครับผมแอดก็ได้ทำการลบสคริปต์ที่มันอันตรายออกไปแล้วนั่นเองนะครับผมเอาว่าเอาเรื่องว่าทุกคนเอาเรื่องนะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เขาแจ้งมานะครับผมก็คือว่าเกมจะทำอีเวนต์ boost คูณ2นะครับผมตอนสงกรานต์นะฮะให้คนที่ติดอยู่บ้านนะครับและหลังจากสงกรานต์เนี่ยเกมจะปิดอัปเดตประมาณ 5-7 วันนะครับผมเพื่อเพิ่มสิ่งใหม่ๆนะครับเข้ามานะขอให้มีการขอให้มีความสุขกับการเล่น Roblox นี่ครับผมก็เป็นคำกล่าวของแอดมินผู้สุดหล่อคนนี้นะครับผมทุกคนนะครับก็มีประมาณนี้เนาะอัปเดตเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับนะทุกคนว่าแบบบอสมันปรับแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมลองไปเกาะนี้ก่อนนะครับผมก็จะตีดีโอเลยแล้วกันนะครับเป็นบอสตัวแรกนะฮะ เบ้งยังไงปึ๊บ มันก็เยอะอยู่นะ <laughs> มันก็เยอะอยู่นะครับผมความคิดผมมันก็คือยังเยอะอยู่นะครับก็ยังได้อยู่อะโอเคแล้วเราก็ไปดูปลาไหลทุกคนครับปลาไหลนะฮะโอเค เนี่ยปลาไหลนะครับมีขนาด ปรับขนาดปลาไหลเยอะๆโอ้โห <laughs> ทุกคนครับไอ้เหี้ยปลาไหลโคตรอวบปลาไหลโคตรอ้วนดูดิทุกคนแม่งน่ารักเกินเฮ้ยมันน่ารักเกินทุกคนครับไม่ไหวเลยนะโอเคเดี๋ยวเราลองหวดนะครับตายเอาเจ้าหัวเขาตายเองเอาแม่งเกิดแล้วไอ้ปลาไหลมันทำกูตายใช่ไหม ปลาไหลบอกกูยังไม่ทำเลยมึงตายเองนะเฮ้ยโอเคครับผมทุกคนมาเราก็จะมาจัดการไอ้เจ้าปลาไหลตัวนี้นะครับปลาไหลไฟฟ้านะฮะโอเคมามึงตายบอกเลยมึงตายมึงตายบอกให้มึงตายบ้าบัมโอเคทุกคนแตกครับผมบอกเลยว่าแตกนะฮะว่ะเอ้ยแล้วมันบั๊กไหมครับโอเคเราก็ต้องรอมันเกิดนะทุกคนเห็นไหมเราต้องรอมันเกิดนะครับประมาณนี้เนาะเราก็รอมันเกิดไปนะครับโอเคแล้วเรามาดูบอสนี้ดีกว่าเอ้ยเราดูจุดขายเรือกันก่อนดีกว่านะครับโอเคนี่นะฮันนอมีที่ขายเรือมาแล้วนะครับนี่โคตรเท่เลยนะฮะแล้วก็เกาะน้ำแข็งใช่ไหมเขาได้เพิ่มจุดขายเรือมา2เกาะนี้นะครับโคตรสุดผมบอกเลยว่าโคตรสุดนะครับทุกคนก็สามารถออกจากเกาะนี้ได้แล้วนะทุกคนนะ หลายๆคนก็อยากให้มันมาเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วแหละฮะโอเคครับเกาะหิมะนี่ทุกคนครับก็จะมาอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็กดไปนะครับปึ๊บเรือก็จะเกิดดีโคตรเท่เลยนะครับโคตรเฟี้ยวโอเคทุกคนก็สามารถออกจากเกาะนี้กันได้เลยนะครับทุกคน โอเคทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมใครเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมโอเคใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม